นี่วันนี้เราก็มาหาน้องหมอนอิงอีกรอบนะคะเพื่อนๆ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ้าว หนู สวัสดีค่ะ เป็นไงเรามีนัดกันเนี่ยเนี่ย
สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ใช่ค่ะ หนูมีนัดกับพี่สาสองอาทิตย์ วันนี้ครบนัดแล้วนะคะหนูจะเตรียมอันนี้ไว้ให้ตะกร้ากรรไกรมีดแล้วก็หมวกไว้ให้ทุกคนที่มานะคะ
โอ้โห
จะได้ไม่ร้อนแดดนะคะ
มีหมวกให้ด้วยอ่ะ มีหมวกให้ด้วย อ่า
เดี๋ยวจะพาชมนะคะ
เตรียม
สิ่งของที่พร้อมตัดตอนนี้ก็จะมี โหระพา แมงลัก แล้วก็กะเพรา มีแตงกวาไทย แล้วก็ยอดฟักแม้วนะคะ แล้วก็จะมี ถั่วฝักยาวของเรานะคะ ที่เรานัดกันไว้สองอาทิตย์เนาะ ตอนนี้มีเยอะแล้วค่ะ เมื่อวานเก็บไปส่วนหนึ่งมีลูกค้าเข้ามา แต่แต่ตอนนี้ก็ยังเหลือเยอะอยู่ จากพื้นถึงข้างบนเลยค่ะ ถั่วมันจะเป็นรุ่นๆไปนะคะ ค่อยๆเก็บไป อันนี้จะเป็น คือสวนเราจะปล่อยให้ลูกค้าเก็บเองนะคะ แล้วค่อยไปชั่งกิโลกรัม ถั่วมาเก็บเองที่สวนกิโลละสิบยูโรค่ะ เราไม่สามารถจัดส่งได้ในช่วงนี้นะคะ เพราะว่ามันร้อนแล้วก็อากาศมันถั่วมันจะอวบไวถ้ามันอยู่ในกล่องนานๆเนาะ แนะนำให้มาเก็บเอง แล้วเราก็จะมีผักบุ้งจีนค่ะ แล้วก็มะระมะระก็มาตัดเองเลยบุ้งจีนอืม
อันนี้ผักบุ้งจีนโอ้กำลังงามเลยค่ะ กิโลเท่าไหร่หนู
กิโลละสิบเหมือนกันค่ะ
โอ้
มะระก็กิโลละสิบค่ะราคาเดียวกันเลย
โอ้โห กำลังงามเลย โอ้มะระก็กิโลละสิบเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
อืม แต่มะระสีสวยเนาะ
มะระสีขาวมะระซาโนไวท์ค่ะ จะจะอร่อยกว่า
โอ้โห
จะอร่อยกว่ามะระมะระจีนสำหรับหน่วยเองนะคะ
เหรอ เหรอ
ใช่มันจะไม่ขมมากค่ะ
กิโลละสิบเหมือนกันใช่ไหมหนูโอ้
ใช่ค่ะ
ทุกอย่างสิบหมดเลย
ใช่ค่ะ มาตัดเองเลยค่ะ
โอ้ แล้วพริกต้นพริกข้างหลังนี่กำลังจะงามกำลัง
ใช่ค่ะ ต้นพริกก็กำลังดกเลย
โอ้โห
ถ้าพริก
นี่ นี่ถ้ามีคนมาก็ให้เด็ดเองเหมือนกัน
ใช่ค่ะถ้าถ้ามันแก่ถ้ามันแดงนะคะพริกก็เก็บเองเหมือนกันค่ะ
โอ้โห อ๋อ
แล้วก็จะมีขึ้นช่าย มีมะระจีน ตอนนี้ที่พร้อมเก็บนะคะ
อือฮึทุกอย่างกิโลละสิบหมด ไม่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 แพงอะ
ใช่ค่ะ ไม่แพง
ก็ เดี๋ยวน้องก็ก็จะไปขายงานวัดด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ วันที่สิบเก้าที่วัดไทยสามัคคี พรุ่งนี้วัดสันติวรารามค่ะ
อืม
มันจะเป็นวันอาทิตย์ส่วนมากงานวัดเนาะ
อ๋อพรุ่งนี้
ใครที่เป็น เอฟ ซี จะมีพวกกระถาง มีมะเขือพริก มีดอกมะลิ ซ้อนมะลิวันมะลิลา
โอ้
ตะไคร้พวกนี้ค่ะ ที่เป็นกระถางที่ไปงานวัดเนาะ
เหรออ๋อ ก็ใครสนใจก็ตามไปที่วัดได้เลยนะคะเพื่อนๆเนาะ
ใช่ค่ะ ถ้าอยากมาเก็บผักก็มาที่สวนได้เลย เราเปิดศุกร์กับเสาร์นะคะ
โอ
ดิ้
สุดยอดเลยมีเคล็ดลับอะไรไหมเนี่ยที่ทำให้ถั่วดกงามขนาดนี้นะ
หน่วยมีแค่ฮอร์โมนค่ะหน่วยจะฉีดฮอร์โมนอาทิตย์ละสองครั้ง
โอ้ อาทิตย์ละสองครั้งก็โอ้โหสุดยอด
ใช่
เนาะ
นี่ค่ะ ตักพื้นเลย ตักพื้น
ยาวโอ้โห
จากพื้นขึ้นมาตรงนี้ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมี
ยาวมากเลย นี่ก็อันนี้รุ่น
รุ่น
หลังต่อไป
ใช่ค่ะ
อ่า นั่นนะโอ้โห
ยอดฟักแม้วก็อวบๆสวยๆเลยค่ะมาเลือกตัดสวยๆเลย
โอ้โห ใครที่ชอบกินเนาะยอดผักแมวเนี่ย เนาะ
ผัดน้ำมันหอย
อ่า เอฟซีก็
เรามีเห็ดด้วยนะคะ
เอฟ ซี ที่ใครเข้ามาดูที่อยากมาหาน้องหมอนอิงก็น้องมองน้องหมอนอิงบอกที่อยู่อีกครั้งสิคะ
อืม อยู่ที่มูริกสตาร์เซอร์ไอค่ะ เดี๋ยวพี่สาเขาจะลงไว้ให้นะคะ แล้วก็พร้อมเบอร์โทรค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ Facebook เนาะ
ขอบคุณ ค่ะนะ
ติดตามกันได้นะคะขอบคุณมากนะคะ
ค่ะจ้า โอ้เริ่มใส่หน่อยนะ <laughs> อ่ะหยิบมีดหยิบกรรไกรได้เลยเอากรรไกรดีกว่าไหม เตรียมพร้อม ตามมาเลยเพื่อนๆมาตัด ไอ้ ถั่วฝักยาวกัน นี่เอาสักสามกิโลได้ไหมนี่
ได้ค่ะ
งามบ่งามบ่เพื่อนๆสวยมากเลย มาเด้อคนมาทีหลังก็ตามมาเด้อ โอ้ยสวยงามอลังเทศ พี่ลืมพี่ลืมพี่ลืม ลืมกดวิดีโอ เอาไหม แนะนำ
สวัสดีค่ะ นี่คือเราจะจะตัดถั่วนะคะ
ก็คือไม่จัดส่งพวกไม่จัดส่งนะพวกพวกถั่วเนี่ย
ไม่ได้จับส่งนะคะถั่วเพราะว่ามันจะอวบค่ะ มันอยู่ในกล่องมันอันตรายช่วงฤดูร้อน เราจะตัดไม่ได้ เราจะส่งไปรษณีย์ไม่ได้ค่ะ เอ่ มันจะอวบกว่าจะถึงลูกค้ามันจะไม่เป็นถั่วสด แนะนำให้มาส่งมาเอาที่สวนนะคะ
ใครสนใจก็
ใครสนใจก็มาเอาที่สวน
แวะมา เพราะว่าก็ไม่แพงกิโลละสิบบาทสิบยูโร
ไม่แพงค่ะ กิโลละสิบ ค่ะ มามาเก็บเองเลย
สิบยูโร ตีเงินไทยไปเท่าไหร่นะสิบยูโรตอนนี้สามสิบหก
เอ่อสาม สามร้อยหกสิบ
สามร้อยหกสิบบาทต่อกิโลเนาะ
อือฮึ ใช่
ไม่แพงเพื่อนๆหากิน ยากนะอาเซียช็อปมันแพงอยู่
อือฮึ อาเซียช็อปเขาก็อาบยามาเลยค่ะ
เอออาบยามา
อันนี้ไม่มีสารพิษใดๆทั้งสิ้น
อันนี้เป็นแบบว่า
ปลอดภัยไร้สารแน่นอน
ปลอดภัยไร้สาร
มันจะฉีดแค่ฮอร์โมน ฮอร์โมนไข่ ฮอร์โมนนมสด แค่นั้นค่ะ
นี่ถั่วถั่วไร้สารพิษนี่กินได้เลยนะเก็บแล้วกินได้เลยนะ
ตัดแล้วเก็บไว้ค่ะ ไม่เป็นไรตัดมาสดๆ กินเลยค่ะ
<laughs> กินเลยค่ะ
อืม
หวานกรอบเลย
อืม
เดี๋ยวพี่สาวมั่ง
หวานกรอบมาก
อร่อยหวานเจี๊ยบเลย
อืม
ดูแตงกวาก็มีเพื่อนๆโอ้โห
ดู มันจะมีทุกข้อเลยนะ อือฮึ ดูยอดดูก่อน
กิโลละสิบยูโร
อือฮึ
สนใจมาได้โอ้โหแหวกไปนี่แตงกวาทั้งนั้นเลยเพื่อนๆ โอ้โห อือหือ สุดยอดเลย น้องหมอนอิงเนี่ยขยันมากๆนะ นี่ระบบท่อน้ำเขาดีนะ นี่ สุดยอด มันเป็นอยู่ที่กลางทุ่งนะ มันเป็นที่กลางทุ่งเขาก็ต้องเป็นระบบเจาะน้ำใช่ไหมนะหนู
ระบบอ่าระบบน้ำอ่า จากถุนบ้านค่ะ
จากฝั่งไหนจ๊ะ
จากถุนบ้านบ้านหลังนั้นบ้านที่เราอ่าใช้ที่ดินเขานะคะ
อ๋อ ต่อจากบ้านหลังนั้นมาเอามันเจาะน้ำไม่ได้เหมือนบ้านเราเนาะ
ใช่ ไม่ได้
อือฮะอือฮะเออ น่ะเห็นไหมบ้านเรายังเจาะได้ทุกที่นะแต่ที่นี่
อืม ที่นี่เจาะไม่ได้
เออ เจาะที่ที่เมืองนอก
บางพื้นที่เขาก็ไม่ให้เจาะเลย
แต่เมืองเมืองนอกมันจะยากนิดหนึ่ง ไม่อนุญาตให้เจาะน้ำ ได้เหมือนบ้านเรา นี่แพ็คแล้วแล้วเนี่ย
อันนี้ป้านี่ของเขาของตน
ปลาของงู
ฮะ
ของงูอาหารสัตว์
นี่ผัก จัดเรียบร้อย ชั่งกิโลเรียบร้อย อยู่
อ่ะ
พ่อแม่พี่น้อง โอ
ของพี่สาทำเป็นถุงละกิโลเนาะพี่สาเนาะ
้ ความ จ้ะล้านกิโลเลยค่ะเพราะว่าเพื่อนฝากมาด้วย
อ่าฮะ
นี่ผักบุ้งงาม เออ เราอยู่เมืองนอกเราก็ได้กินได้นี่
เนาะ
อืม
ฟินมากเลย
เนี่ยดู ไปแล้วกิโลแล้ว
หนึ่งกิโลค่ะแถมด้วย
มีการแถมด้วยนะนี่